คนใจดี เมื่อปีพุทธศักราช 2505 ข้าพเจ้าได้พบกับชายหนุ่มชาวญี่ปุ่นคนหนึ่ง ซึ่งเดินทางมาจากบ้านเกิดเมืองนอนเข้าสู่ประเทศไทย ชายหนุ่มผู้นี้ชอบพูดภาษาไทยกับข้าพเจ้า และรู้สึกว่าแกชอบภาษาไทยมาก นอกจากภาษาเดิมของแกแล้วยังพูดภาษาอังกฤษได้บ้างไม่มากนัก เราจึงสนทนากันเป็นภาษาไทย ข้าพเจ้าถามแกว่าแกเรียนภาษาไทยมาจากไหน พอมาถึงก็อยากจะพูดไทย ทั้งที่ไม่เคยมาเมืองไทยเลย แกยิ้มอย่างภูมิใจบอกว่า เรียนมาจากเมืองญี่ปุ่น แม้แกจะพูดไทยแต่สำเนียงของแกเป็นญี่ปุ่น ฟังดูแล้วกว่าจะจับใจความได้แต่ละประโยค ข้าพเจ้าก็ต้องเหนื่อยใจ แต่เห็นว่าแกมีใจศรัทธาสนใจภาษาไทย ข้าพเจ้าก็ยินดีทนฟังจนรู้เรื่องโดยตลอด เมื่อคิดถึงคำพูดและสำเนียงที่เข้าใจได้ยาก ทำให้ข้าพเจ้าหวนไปนึกถึงเมื่อข้าพเจ้ากับพวกเพื่อน 7-8 คน เดินทางโดยรถยนต์จากกรุงเทพเข้าไปท่องเที่ยวที่ดินแดนอินโดจีน เริ่มเข้าทางอรัญญประเทศไปประเทศเขมรท่องเที่ยวชมนครวัดตลอดจนในประเทศเวียดนามใต้ เวลานั้น โงเดียนเดียวยังเป็นประธานาธิบดี แม้ยวนจะถูกแบ่งออกเป็นฝ่ายเหนือฝ่ายใต้แล้วก็ตาม แต่เหตุการณ์ในสมัยนั้นยังอยู่ในความสงบปกติ การเดินทางท่องเที่ยวก็สะดวกและปลอดภัย ครั้งหนึ่ง พวกเราเดินทางจากไส้ง่อนไปดาลัด ซึ่งเป็นเมืองอยู่บนเขา มีอากาศหนาวเย็นตลอดปี ผู้นำทางบอกเราว่าควรจะแวะระหว่างทางเพื่อไปเยี่ยมหมู่บ้านเผ่าไทย ที่อพยพหนีพวกแดงมาจากแคว้นดินแดน 12 จุไทย ข้าพเจ้ามีความยินดีเพราะเคยสนใจเผ่าไทยนอกประเทศมานานแล้ว อยากจะพบปะสนทนาศึกษาหาความรู้ เมื่อเราไปถึงลงจากรถมองเห็นหมู่บ้านปลูกขึ้นใหม่ๆ เห็นผู้คนในหมู่บ้านในบริเวณนั้นก็นึกรู้ว่าเป็นคนเผ่าไทยแน่ เพราะการแต่งกายและกิริยาท่าทางเดิน ที่พูดไม่กระด้าง ผู้หญิงก็มีแต่ความนิ่มนวล เหมือนนิสัยชาวไทยเราในสมัยทั่วไป ผู้นำทางพวกเราเข้าไปในเขตบ้านหลังใหญ่ ผู้เป็นหัวหน้าเผ่าไทยผู้เป็นนายหมู่บ้าน เราใช้ภาษาไทยทักทายพูดกันเป็นครั้งแรกที่เห็น หัวหน้าเผ่าไทยพร้อมทั้งภรรยา และบุตรชายหญิงเดินยิ้มแย้มออกมาต้อนรับเราด้วยความยินดี และเชิญให้เข้าไปในบ้านด้วยความมีไมตรี เราพยายามใช้คำไทยในการสนทนา ก็รู้สึกว่าจับคำพูดไม่ค่อยจะถูก ยังไม่ค่อยได้เข้าใจกันมากนัก แต่เมื่อสนทนากันไปได้ไม่นานนัก ก็พอจะพูดกันรู้เรื่องดี แม้จะต้องเอาภาษาต่างประเทศเข้าช่วยบ้าง เพราะพวกเราที่ไปนั้นคนไทยล้วน แต่บางท่านก็รู้หลายภาษา หัวหน้าเผ่าไทยรูปร่างสูงใหญ่ ผิวเนื้อขาว ส่วนภรรยารูปร่างเอวบางร่างเล็ก ต่างมีความสนิทสนมเป็นกันเอง บางคำที่แกพูดใช้สำเนียงไทยได้ชัดเจนดี แล้วก็มีบางคำที่เป็นตัวรอออกเสียงเป็นตัวฮอ คล้ายกับภาคเหนือและภาคอีสานของเรา แต่ก็มีที่ชัดเจนเช่น หัว หู ปาก คอ แขนขา เป็นต้น เห็นจะเป็นคำดั้งเดิมของเผ่าไทยมาแต่โบราณ ยังไม่เปลี่ยนแปลงไปตามท้องถิ่นและประเทศที่อยู่ การต้อนรับพวกเราก็คล้ายกับคนไทยรุ่นเก่า หรือชาวชนบททั่วไปในประเทศไทย พอรู้ว่าเราเป็นคนไทยบางกอกก็แสดงความยินดีเป็นกันเอง คำว่าไทยบางกอกเป็นคำเก่าแก่ ซึ่งเข้าใจกันง่ายในต่างประเทศ ไม่ต้องอธิบายให้เหนื่อยว่าบางกอกอยู่ที่ไหน หัวหน้าเผ่าไทยบอกว่าเคยได้ยินชื่อไทยบางกอกแล้วว่าเป็นบ้านเมืองที่ใหญ่โต และสวยงามมาก มีผู้คนมากมาย และแกได้เล่าให้เราฟังว่าพวกบรรพบุรุษเคยเป็นขุนนางจีนมาก่อน ทั้งข้าพเจ้าก็เห็นรูปเขียนที่แกบูชาแต่งตัวเป็นขุนนางจีน และแกบอกว่าแกมีบุตรชายหญิง และเวลานี้บุตรชายยังศึกษาอยู่ในประเทศฝรั่งเศส ส่วนตัวแกนั้นพูดภาษาฝรั่งเศสได้ดี นอกจากนั้นยังเล่าเรื่องถิ่นเดิมของแคว้น 12 จุไทย ไลเจา และลางเซิง ที่ได้ถูกพวกแดงเข้ารุกรานอย่างป่าเถื่อนไม่มีมนุษยธรรม โหดร้ายทารุณต่อเผ่าไทยผู้รักสงบและความเป็นอิสระ ตัวแกเป็นหัวหน้าคุมพวกคนไทยอาสาสมัครเข้าต่อสู้ เพื่อดินแดนที่แสนรักแสนหวงกับผู้รุกรานอย่างทรหด น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ ทั้งอาวุธที่ทันสมัยก็ไม่มีพอจะต่อต้านผู้บุกรุก ที่สุดชาวไทยซึ่งกำลังน้อยกว่าก็พ่ายแพ้แก่พวกแดง ซึ่งมีกำลังพลมากกว่าและอาวุธดีกว่า พวกแดงมีความโกรธแค้นแกมาก เพราะแกเป็นหัวหน้าเผ่าที่เข้มแข็งไม่ยอมอ่อนน้อม จึงพาทหารออกตามล่าตัว แกจึงจำเป็นต้องตัดสินใจครั้งสุดท้าย พาครอบครัวขึ้นเครื่องบินหลบหนีเข้ามาในดินแดนเวียดนามใต้ พร้อมทั้งบริวารที่ติดตามมาภายหลังอีก56 10หลังคาเรือน แกพูดแล้วก็มีความเสียใจ แสนรัก แสนอาลัยชาวไทยที่ได้ร่วมสู้รบกันมาเพื่ออิสระ ต้องแตกพ่ายแยกหลบหนีไปคนละทิศคนละทาง แกเศร้าถึงชะตากรรมของชาวไทย12จุไทย ที่ร่วมกันรบจำนวนแสนซึ่งต้องอยู่ในถิ่นเดิม ตกอยู่ในความยึดครองของพวกแดง คงจะตกเป็นทาสงานอย่างน่าสงสาร พวกเราได้ยินได้ฟังเรื่องจากหัวหน้าเผ่าไทยซึ่งเคยเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในดินแดน12จุไทยในอดีตก็เศร้าใจ พลอยมีความสงสารชาวไทย ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะสิ้นชะตากรรม แต่ก็นึกว่าโลกย่อมเป็นธรรมเสมอ ผลสุดท้ายธรรมะย่อมชนะพวกอธรรม ก็ค่อยรู้สึกสบายใจขึ้น การที่ข้าพเจ้าได้สนทนากับหัวหน้าเผ่าในครั้งนั้น ไม่เหนื่อยใจเหมือนการสนทนากับหนุ่มชาวอาทิตย์อุทัยประเทศผู้นี้เลย ที่สุดก็จับใจความได้ว่าหนุ่มญี่ปุ่นผู้นี้เล่าให้ข้าพเจ้าฟังว่า อาผู้เป็นน้องของพ่อ ได้เคยเป็นทหารในกองทัพญี่ปุ่น เวลาสงครามโลกครั้งที่สองได้ถูกส่งมาประเทศไทย และมีหัวหน้าคอยควบคุมเชลยศึก ทั้งฝรั่งและแขก เคยบังคับให้สร้างทางรถไฟสายมรณะ ที่บ้านโป่งและเมืองกาญจนบุรี อาของแกเล่าให้ฟังว่า เมื่อแรกๆพวกทหารลูกพระอาทิตย์โกรธพวกชาวบ้านและคนไทยมาก ที่ชอบแอบเอาขนมและผลไม้ไปให้พวกเชลย แต่ก็มีคนไทยบางพวกชอบกินของพวกเชลย ทำการแลกเปลี่ยนซื้อขายจนพวกเชลยไม่มีอะไรเหลือพันกาย แต่คนไทยส่วนมากมีใจเมตตากรุณา เมื่อเห็นพวกเชลยศึกหิวผอมโศกได้รับความลำบากทำงานหนักก็มีความสงสาร จึงเอาของแอบให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เช่นพวกคนไทยที่ขึ้นรถไฟผ่านไปมา มองเห็นเชลยทำงานอยู่ข้างทางรถไฟ ต้องอยู่กลางแดดร้อนจัด ตัวแดงจนดำเพราะไม่มีเสื้อผ้าใส่ ต่างก็มีน้ำใจสงสารพวกเชลยนี้อดอยาก บางคนติดบุหรี่แต่ไม่มีจะสูบ เมื่อเห็นคนไทยโดยสารรถไฟผ่านไปมาโผล่หน้าต่างรถไฟดู พวกเชลยยกมือสองนิ้วขึ้นแตะริมฝีปากแล้วก็แบมือคนที่อยู่ในรถไฟก็รู้ความหมายดี เมื่อรถชะลอค่อยๆผ่านพวกคนไทยใจบุญขี้สงสาร ต่างก็แอบโยนบุหรี่ยาสูบลงไปให้เป็นซองๆโดยไม่ให้พวกผู้คุมทหารญี่ปุ่นเห็น ทั้งไม่ได้หวังสิ่งใดเป็นเครื่องตอบแทน พวกทหารญี่ปุ่นที่คอยควบคุมรู้ ก็มีความโกรธมากคิดว่าคนไทยชอบเป็นมิตรกับพวกเชลยมากกว่าเป็นมิตรกับชาวญี่ปุ่น ต่างเป็นเดือดเป็นแค้นเพราะเข้าใจว่าประชาชนไม่ยอมร่วมมือกับกองทัพญี่ปุ่น กลับพยายามช่วยเหลือพวกเชลย เหตุการณ์อะไรในโลกนี้ย่อมจะเปลี่ยนแปลงไปได้ไม่มีอะไรแน่นอน ทหารญี่ปุ่นซึ่งชนะสงครามตอนแรกๆแต่ที่สุดก็ต้องแพ้สงครามอย่างราบคาบ ทหารญี่ปุ่นในประเทศไทยก็ถูกฝ่ายชนะเข้ามาปลดอาวุธและควบคุม กลับเปลี่ยนเป็นเชลยศึกบ้าง อาของแกก็ตกเป็นเชลยศึกอยู่ในประเทศไทย ต้องทำงานหนักได้รับความลำบาก ต้องมีความอดทนและอดอยาก แม้บุหรี่ตัวเดียวก็ต้องแบ่งกันสูบหลายคน แต่แล้วก็ได้อาศัยชาวไทยผู้มีน้ำใจดี ได้หยิบยื่นให้ทั้งผลไม้อาหารและบุหรี่โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน อาของแกจึงรู้ว่าคนไทยส่วนมากเป็นผู้ใจบุญมีเมตตากรุณา เมื่อเห็นคนตกทุกข์ได้ยากอยู่ในความลำบาก ไม่ว่าจะเป็นชาติใดภาษาใด ก็ช่วยเหลือด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ต่อมาเมื่อคู่สงครามลงนามตกลงสัญญาสงบศึกยุติการทำสงครามทั้งสองฝ่าย อาของแกก็ถูกปล่อยลงกลับไปสู่บ้านเดิมในประเทศญี่ปุ่น เมื่อได้พบหน้าญาติพี่น้องก็ดีใจ เมื่อลูกหลานถามถึงชีวิตในเมืองไทยแกก็เล่าให้ฟัง ทำให้ลูกหลานหลายคนอยากจะมาเมืองไทย ตัวชายหนุ่มที่เป็นหลานคนหนึ่งที่ฝันถึงคนไทย เมืองไทยตลอดมาจึงได้อุตส่าห์พยายามเรียนพูดไทยกับชาวญี่ปุ่นผู้เคยมาอยู่เมืองไทยมาก่อน จนได้มีโอกาสเดินทางมาเมืองไทยคราวนี้ ความเมตตาสงสารของคนไทยคราวนั้น ทำให้พวกเชลยศึกทั้งฝรั่งและญี่ปุ่นซาบซึ้งในน้ำใจอันดี ในความมีเมตตาจิตแก่ผู้ตกทุกข์ได้ยาก จนเป็นที่ประทับใจอยู่ในความทรงจำของพวกเชลยทั้งสองฝ่าย เรื่องความใจดียังมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งข้าพเจ้าได้ฟังจากท่านผู้หนึ่ง ท่านผู้นั้นเล่าให้ฟังว่า คุณป้าของท่านอยู่จังหวัดทางใต้ซึ่งมีรถไฟผ่านแต่ไม่ห่างไกลจากพระนครมากนัก คุณป้าเป็นคนใจบุญและมีความขยัน แม้จะเป็นผู้มีอันจะกินแต่ไม่ชอบอยู่นิ่งหรืออยู่กับบ้านเฉยๆ เป็นคนที่อยู่ไม่สุข แต่ก็ไม่รู้จะทำอะไรดีจึงคิดทำขนมถ้วยจากบ้าน แล้วหาบออกมาขาย และชอบมานั่งขายข้างที่ทำการศาลากลางประจำจังหวัดเสมอ เวลานั้นทางการเขาจ่ายนักโทษออกไปทำงานที่เรือนจำ มีการถางหญ้า ตัดต้นไม้ ทำความสะอาดสถานที่ราชการเป็นประจำ คุณป้าหาบขนมมาขายเห็นนักโทษทำงานหนักก็มีใจสงสาร เมื่อถึงเวลานักโทษหยุดพัก ก็นำขนมถ้วยมาแจกจ่ายให้นักโทษพวกนั้นกิน โดยไม่ต้องการสิ่งใดตอบแทน ทั้งไม่ห่วงว่าจะขาดทุนหรือได้กำไร คิดแต่เพียงว่าได้บริจาคขนมให้พวกนักโทษกินในเวลาหิว และมีความลำบากเช่นนี้ ย่อมเป็นบุญกุศลในการบริจาคทานเหมือนกัน การที่คุณป้าได้บริจาคขนมเป็นทานให้แก่นักโทษบ่อยครั้ง ทำให้นักโทษมีความรักใคร่นับถือ เพราะความใจดีพากันเรียกว่าคุณแม่ และคุณป้าก็เป็นสุขทางใจ เมื่อได้เห็นนักโทษผู้น่าสงสารได้กินขนมที่บริจาคอย่างหิวกระหาย ต่อมาคืนหนึ่งทางจังหวัดถูกโจมตีด้วยเครื่องบิน เพราะเป็นเวลาสงครามโลกครั้งที่สอง ทางเรือนจำถูกระเบิดกำแพงพังไปแถบหนึ่ง ทำให้นักโทษมีโอกาสหลบหนีออกมาได้ และแฝงความมืดพากันหลบซ่อนตัวอย่างมิดชิดในเวลากลางวัน แม้พวกพนักงานผู้คุมเรือนจำจะได้พากันเที่ยวติดตามค้นหา เพื่อที่จะได้นำตัวเข้าสู่เรือนจำ แต่ก็ค้นไม่พบ พอตกเวลากลางคืนพวกนักโทษก็ออกมาพากันตัดช่องย่องเบาลักขโมยของชาวบ้าน และพวกเจ้าทรัพย์ก็พากันนอนอย่างสลบสลาย ตลอดทั้งสุนัขที่เลี้ยงก็ไม่เห่า เพราะหลับคล้ายกับถูกมนต์สะกดหรือยาลม ชาวบ้านแถบนั้นถูกลักของไปแทบทุกหลังคาเรือน แต่ที่น่าอัศจรรย์ เพราะมีแต่บ้านคุณป้าผู้ขายขนมถ้วยบ้านเดียวที่ไม่มีของสิ่งใดหาย ชาวบ้านที่รู้จักคุ้นเคยต่างพากันประหลาดใจ คิดว่าคุณป้าคงจะมีของดีทำให้พวกผู้ร้ายจังงัง ไม่กล้าหยิบของไปได้ ทั้งที่คุณป้าก็ถูกตัดรั้วสังกะสีพอตัวคนจะรอดเข้าไปในบ้านและออกมาได้อย่างสบาย ซ้ำมีรอยเท้าย่ำเข้าไปถึงในตัวบ้านและในห้อง ซึ่งมีของหลายอย่างที่มีราคาสูงที่ผู้ร้ายควรจะลักขโมยเอาไปได้ แต่ก็ไม่ได้เอาอะไรไป ชาวบ้านพากันสงสัยถามคุณป้าว่า ของดีอะไรป้องกัน หรือมีคาถาอาคมดีจึงป้องกันภัยจากโจรผู้ร้ายได้ คุณป้าได้แต่ยิ้มและพูดว่า ไม่มีของดีหรือคาถาอาคมที่จะป้องกันภัยได้ นอกจากใจของเราที่ได้แผ่เมตตาจิตเท่านั้น ต่อมาเมื่อทางบ้านทางเมืองเห็นชาวบ้านได้รับความลำบากเดือดร้อนเพราะผู้ร้ายชุกชุม ทางการก็ได้ระดมพวกเจ้าหน้าที่จำนวนมาก พร้อมกันออกกวดขันกวาดล้างเป็นการใหญ่ ได้จับกุมพวกนักโทษหนีคุกเข้าไปรับกรรมเพิ่มโทษได้หลายคน การที่บ้านคุณป้าไม่ถูกโจรกรรมเหมือนบ้านอื่น มาทราบภายหลังว่า พวกนักโทษหัวขโมยตัดช่องย่องเบาเหล่านั้น พอตัดรั้วสังกะสีบ้านคุณป้าลอดไปถึงในบ้านได้ เมื่อเห็นของมีค่าหลายอย่างก็ดีใจ จัดแจงจะหยิบใส่ถุงผ้าเตรียมไว้แล้ว จะนำออกไปจากบ้าน แต่ก็ได้แวะเข้าไปในครัวเพื่อจะได้อาหารติดมือไปด้วย แต่พอโผล่เข้าไปก็พบสาแหรกไม้คานหาบกระจาดและถ้วยทำขนม ก็จำได้ก็ชะงัก นึกถึงบุญคุณของคุณป้าผู้ใจดี เคยให้ขนมกินเมื่อยามยากยามหิว แม้ว่าตัวเองจะเป็นคนใจชั่ว ก็ยังมีความกตัญญูเหลืออยู่บ้าง จ้องดูหาบขนมด้วยน้ำตาไหล พูดพึมพำออกมาว่า แม่จ๋า ลูกไม่รู้ว่าแม่อยู่ที่นี่ แม้ลูกจะเป็นคนชั่วอย่างไร เมื่อรู้ว่าเป็นของแม่แล้ว ลูกจะไม่ขอแตะต้องเป็นอันขาด พูดแล้วก็รีบนำสิ่งของที่ตั้งใจจะขโมยกลับไปไว้ที่เดิม แล้วรีบถอยออกจากบ้านไปโดยเร็ว นี่ก็ชี้ให้เห็นว่า คนชั่วก็ยังมีเวลาที่จะนึกถึงความดีของผู้มีคุณบ้าง เป็นเรื่องที่น่าคิด